เบลทำคลิปเออลดน้ำหนักตาม IU นะคะ เบลคิดอยู่ว่าเบลจะทำสำเร็จไหม
Un shuka i taka un shuka ta ama.
สวัสดีค่ะบีเบลค่ะทุกคนค่ะทุกคนวันนี้นะคะเบลก็จะมาทำคลิปที่เบลตั้งใจเคยทำไปแล้วนะคะ แต่ว่าเบลทำไม่สำเร็จนะคะทุกคนนั่นก็คือคลิปลดน้ำหนักนั่นเองค่ะทุกคน คือเบลอะเคยทำคลิปประมาณปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าเบลไม่ได้ลงเพราะว่าเบลทำไม่สำเร็จนะคะ เบลทำคลิปเออลดน้ำหนักตาม IU นะคะ ซึ่งมันยากมากเลยนะคะ ทุกคนที่จะกินแค่สามอย่างในวันเดียวนะ แต่วันนี้เราจะกลับมาทำนะคะ เพราะเขาบอกว่ามันช่วยลดน้ำหนักเร็วมากนะคะ แล้วก็เบลมีใกล้จะถ่าย เอ็ม วี นะคะ ทุกคน ก็เลยคิดว่าแบบเออไม่อยากอ้วนออกซีนอะเนาะ เออ ก็เลยคิดว่าจะลองทำอันนี้นะคะ เพราะว่าเหมือน IU เขาก็ลดวิธีนี้ก่อนที่เขาจะแบบว่าขึ้น stage หรือว่าถ่ายงานอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยจะลองดูนะคะ เขาบอกว่าวันหนึ่งนะคะลดไปโลหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งแบบมันเยอะมากนะคะ โลหนึ่งหนึ่งวันเนี่ยมันเยอะมากๆเลย ก็ที่เบลอ่านมานะคะ ก็คือเขาจะกินมื้อเช้าเป็นแอปเปิลหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็มื้อบ่ายเป็นมันนะคะ แล้วก็มื้อสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นโปรตีนหนึ่งแก้วนะคะ อันนี้ก็คือมื้อเช้าของเรานะคะที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ เป็นแอปเปิลแบบว่าปอกแล้วนะคะ ทุกคน เบลจะทำสามวันนะคะ ทุกคน เพราะว่าสามวันเบลก็ว่าก็หนักนะ เออ คิดว่าจะทำประมาณสามวันนะคะ เราก็มาดูกันว่าน้ำหนักอ่ะมันจะลดกี่โล ตอนนี้เบลว่าเบลน่าจะหนักประมาณสี่สิบสาม สี่สิบสี่ ถ้าสามวันเบลลดสามโลเบลก็น่าจะเหลือสี่สิบหรือสี่สิบเอ็ดนะคะ ก็จริงๆวิธีนี้นะคะไม่สามารถแบบทำทำแบบทำระยะยาวนะคะ แบบเป็นระยะสั้นๆเนาะ แล้วก็แบบเร่งรัดประมาณนี้นะคะ จริงๆเบลอะออกกำลังกายด้วยนะทุกคน แบบว่าเดี๋ยวต้องมีแบบไปฟิตเนสบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะฟิตเนสไหวไหม ถ้าสมมุติว่าเรากินแค่เนี้ย เพราะว่าเราฟิตเนสมันก็แบบ burn เยอะเหมือนกันนะคะ ก็เทรนเนอร์ดูคลิปนี้เทรนเนอร์ก็น่าจะแบบว่ามาบ่นในชีวิตจริงแน่นอนนะคะ ต้องขอโทษไว้ก่อนมันเป็นคอนเทนต์นะคะ ก็วันนี้แอปเปิลหนึ่งลูก แต่คิดว่าในเนี้ยน่าจะเกินหนึ่งลูกนะ น่าจะมีประมาณสองลูก แล้วก็เลยคิดว่าจะแบ่งกินสองวันนะคะ อันนี้ เบลคิดอยู่ว่าเบลจะทำสำเร็จไหม อืม คลิปนี้มันต้องสำเร็จ เบลต้องทำให้ได้ ถ้าเบลทำได้ทุกคนก็ทำได้ เพราะเบลเคยทำไม่ได้มาแล้ว แบบว่าไม่สามารถแบบห้ามใจตัวเองที่จะแบบไม่กินไม่ได้อะแล้ววันนี้เบลต้องไปแบบวันเกิดเมจิด้วยอะทุกคน เบลก็เลยคิดอยู่ว่าแบบมันต้องสั่งของน่ากินกันมาเยอะแน่เลย แล้วเราก็จะกินไม่ได้ เราก็ต้องอดทนประมาณนี้
A few moments later.
ทุกคน เรากิน แอปเปิ้ลเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่า เนื่องจากเบลจะไปงานเกิดเบลก็เลยจะเตรียมโปรตีนไปกินด้วยนะคะ ตอนเย็น ก็จะใส่แบบเป็นผงไปนะคะทุกคนเบลกินโปรตีนของ แอมเวย์นะ อันนี้ สองช้อน ตอนเย็น ซึ่งปกติก็ กินอยู่แล้วนะ บางวันนะ ก็จะใส่ไปสองช้อน แล้วค่อยไปใส่น้ำตอนมื้อเย็นนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เบลก็ไปทำธุระก่อนนะคะ เดี๋ยวถึงมื้อเที่ยงเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็ได้เวลากินมื้อกลางวันของเรานะคะ แต่ว่าตอนนี้ประมาณ บ่ายสามแล้วนะคะ เพราะว่าเบลเพิ่งจะมีเวลาจะได้กินนะคะ เบลก็ไปซื้อมันมานะคะ มันอะไรไม่รู้ แต่เขาบอกว่าอร่อย ว้า หนีบกล้องไว้ก่อน หนีบไม่ได้อะ <laughs> ทำไมมันมันน่ากลัว <laughs> มันใหญ่เกินอ่ะหักก่อน อืม อร่อย หวาน ทุกคนจะบอกว่าครั้งที่แล้วเบลก็กินวันเดียว วันเดียวที่อร่อย อีกวันหนึ่งอ่ะไม่อร่อย มันรู้สึกกินยากอะแต่ตอนนี้เบลหิวไง เบลก็เลยแบบเออกินได้ ทุกคน ถ้าเบลกินสามวันแล้วน้ำหนักไม่ลดเบลจะร้อง <laughs> ครั้งนี้เบลทำให้มันสำเร็จเว้ย ถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้แปลว่าเบลทำสำเร็จ อันนี้คือจริงๆนะ แล้วเบลก็จะพยายามไม่กินอะไรเลยทั้งวัน ด้วยเกรดของบีเบล ถ้าเกิดสมมุติว่าทำไม่ได้ก็คือไม่ได้ดูคลิปนี้ <laughs> คลิปนี้จะยกเลิกไปเหมือนปีก่อนนะคะเอาเป็นว่าไปดูกันตอนเย็น ทุกคนตอนนี้เราอยู่งานวันเกิดเมจินะคะ ทุกคนแต่ว่าเมจิไม่อยู่เมจิไปไหนก็ไม่รู้ ทุกคนดูอาหารสิ ดูอาหารสิดูอาหารสิ วันนี้เราอยู่งานวันเกิดเมจินะคะ แต่ว่า
แม่แบตจะหมดมีแบตสำรองปะ
วันนี้ไม่รู้วันนี้ฉันมาลดน้ำหนัก
มาลดน้ำหนักแล้ว
วันนี้ฉันกินแบบ ไอ ยู
แล้วถ้ากูเห็นมึงกินนะ
ฉันห้ามกิน
แล้วถ้ากูเห็นมึงกินล่ะ
ก็อย่าบอกคนดู
ทุเรศทุเรศ
เออกูไม่กิน
ทุเรศ
กูต้องผอม กูจะถ่าย เอ็ม วี แล้วสามวัน กูต้องผอมแบบ ไอ ยู นี่เดี๋ยวให้ดูอาหารเย็นของเรา
มานะ
ต้องพูดเสียงดังก่อน <coughs> เดี๋ยวให้ดูอาหารเย็นของเรานะคะ
โอเค
ฮะ โอ้
เชิญถ่าย TikTok เป็นดาวติ๊ก
นี่ค่ะเครื่อง TikTok
โอเคเป็นดาว TikTok
เดี๋ยวนี้เมติเป็นเจ้าแม่ TikTok แล้วนะคะ อันนี้เป็นมื้อเย็นของเราคือโปรตีนนะคะอายุกินแค่โปรตีนตอนเย็นเฮ้ยน้ำใครอยากขอนะ
เอ้ยขอด้วยขวดหนึ่งเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเมจิเป็นไงล่ะอุ้ยเดี๋ยวมึงมีตั้งเยอะเนี่ย อะไรกันพร้อมโชคอะไรกันสองคนอีกแล้ว
โอ้ย
อุ้ยมึงเขาตีกันดิ
เดี๋ยวคลิปกูยาว
เขย่าเร็ว
ถ้าเช็คได้ปะ
ได้เช็คดีๆดิเช็คแบบบาร์เทนเดอร์อะ กูว่าลูกค้าไม่ได้กินเลยอะ ได้แล้วมั้งไหนลองชิมเฮ้ยมึงแต่
มืออันนี้คือโปรตีนอร่อยเว้ย
มึงระหว่างที่มึงเขย่าโปรตีนอะตรงนู้นอะตรงนู้นเขาแกะของกินนะเว้ย
กูไม่รู้ว่าของกินมันจะเยอะขนาดนี้
ให้ทุกคนมาดูว่าแบบ เอ็ม วี เนี้ยคืออะไรทำไมเบลถึงต้องลดน้ำหนักขนาดนี้
ไม่ใช่อะไรชุดที่เขาเลือกโชว์พุงหมดเลย
อ๋อเป็นชุดแบบ
แล้วฉันบอกเขาว่าพี่คะหนูอ้วนค่ะไม่เป็นไรค่ะน้องเบลผอมมากเลยค่ะโอเคค่ะผอมก็ได้
เฮียแล้ว
ว่านี่คือมื้อเย็นของเราหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปปาร์ตี้ที่ไม่ห้ามกินนะคะแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้า ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ มันถึงหนึ่งลูกเปล่าวะอันนี้มันเหลือจากเมื่อวาน ดูแบบกินแบบประหยัดเนาะดูแบบไม่ค่อยใช้ตังค์ดีอะ ค่อยมากินตอนเช้ามันก็แบบว่าสดชื่นดีนะ ในที่สุดมันก็วันที่สองแล้วแล้วก็เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง กินยังไงให้อิ่ม คลิปเปิดหน้าคนตัดต่อไม่สิพี่เดินผ่านกล้องหนูไง
เฮ้ยจริงเหรอ ถ่ายอยู่เหรอ
ไม่ <laughs> เป็นไรหนูเบลอร์ให้ <laughs> ทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวนั่นแหละมื้อเช้าของเราก็กินอันนี้อีกหนึ่งลูกนะคะแล้วก็ไปเจอกันมื้อบ่ายเหมือนเดิม
อ๋อโอเค มันมีปรับร้อยเอ็มเอง
ทุกคนถึงมื้อเที่ยงของเราแล้วเดี๋ยวไปคุยงานมานะคะเราซื้อมันหวานญี่ปุ่นจากเซเว่นอันนี้น่าจะเทียบเท่ากับมันหนึ่งหัวแต่จริงๆเขาบอกว่าไอยูกินสองหัวแต่เบลรู้สึกว่าแบบเบลไม่สามารถกินแบบมันสองหัวติดกันภายในเวลามื้อเดียวได้มันต้องแบบทยอยกินมันกินไม่ลงเบลไม่เคยกินมันเซเว่นเลยไม่รู้ว่ามันแบบประโยชน์เท่ากันไหมน่าจะไม่เท่าหรอกลองกินดู มันร้อนมากเลยอะทุกคนเห็นควันปะ อันนี้มันเหมือน มันที่แบบเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วมันหวาน มันก็คล้ายๆกันปะวะ มันมันมีกี่ประเภทอะมันมีมันม่วงกับมันมันฝรั่ง ทุกคนเอาเป็นว่ามื้อสองเราของวันที่สองนะคะ กินเหมือนเดิมไปดูมื้อเย็นกัน ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินโปรตีน นี่นะคะ โซมมากเลยวันนี้ ระหว่างชงโปรตีนเราก็จะกินวิตามินด้วยนะคะ เราจะหมดวันที่สองแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ วันที่สองของเราจบลงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ พรุ่งนี้เราจะต้องกินอีก อืม ดูกัน ตอนนี้ก็เช้าวันที่สามแล้วนะคะทุกคน เราก็ยังจะกินแอปเปิลเหมือนเดิมนะคะ เพิ่งตื่นเลยทุกคน อร่อยมากเลย จริงๆเบลว่ารอบเนี้ยเบลว่าก็ทำได้ดีนะ เพราะว่ารอบก่อนคือทำไม่ได้เลย คือแบบถึงจะกินอันเนี้ยก็ยังกินอีก กินแบบกินจนอ้วน กินจนแบบน้ำหนักไม่ลดอะแล้วก็ทุกคนเบลอะไม่ได้ออกกำลังกายนะ เพราะว่าเบลรู้สึกว่าสิ่งที่เบลกินเข้าไปมันแบบมันมันน้อยมากอยู่แล้วอะงงไหม <laughs> แล้วถ้าเราออกกำลังกายอีกก็อาจจะทำให้ช็อกได้นะคะ แบบว่าไม่มีแรงออกกำลังกาย เบลก็เลยแบบไม่ได้ไปออกกำลังกายเลยนะคะ คือร่างกายผู้หญิงอะวันหนึ่งอะต้องการประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แคลใช่ไหม แต่ว่าที่ไอยูกินอะแอปเปิลก็ประมาณร้อยแคลถึงสองร้อยนะคะ ไม่เกิน แล้วก็มันที่เบลกินเมื่อวานก็ประมาณสองร้อยก็เท่ากับสี่ร้อยแล้วก็โปรตีนอ่ะเต็มที่ก็ประมาณห้าร้อย หกร้อยนะคะ ซึ่งแบบมันน้อยมากๆเลยทุกคน แล้วยิ่งเราออกกำลังกายเราออกกำลังกายทีมันก็แบบเผาผลาญประมาณร้อยหนึ่งสองร้อยเท่ากับเรากินไปสามร้อยต่อวันถ้าเราเผาผลาญไปอีกนะคะ เบลก็เลยเลือกที่จะไม่ออกกำลังกายนะคะ เพราะเบลกลัวแบบป่วยขึ้นมาอะไรแบบนี้ เอาเป็นว่ามื้อเช้าของเรานะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ มื้อบ่ายของเราก็กินเหมือนเดิม แต่ก็ไปดูกันว่าอะไรยังไงนะคะ มื้อเช้ามื้อเช้าก็จบไปแล้วกับแอปเปิลนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อืม มีความสุข
กินด้วยกันไหม
ไม่เอา
ไม่แกะเปลือกออกก่อนเหรอ
ใช้ปากแกะ ทุกคน เราพยายามกินอยู่นะให้มันหมดดูเหมือนว่ารสชาติมันมันจะเหมือนสปาเกตตี้ปูนิ่ม ไม่คุยเรื่องอาหารอะไรกันเนี่ยสงสารคนกินมันไหมคะทุกคนเดี๋ยวเราจะกินมันต่อนะ happy happy
สปาเกตตี้ปูนิ่มซอสพริกกระเทียมอร่อยมากค่ะน่าเสียใจเนาะที่บีเบลไม่ได้กิน ไม่เป็นไรยูกินแทนให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ได้กินแล้ว
ทำไมพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้วันที่จะหมดหมดเวลาทำคลิปแบบนี้
จริงปะเนี่ย พรุ่งนี้ cheat day แล้วเหรอ
ใช่พรุ่งนี้ cheat day ทุกคนเดี๋ยวไปดูมื้อเย็นกันนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ถึงมื้อเย็นของเราแล้วนะคะเราชม จริงๆมันก็มื้อดึกแหละเพราะว่าเรากินข้าวเที่ยงตอนเย็นข้าวเช้าตอนเที่ยงข้าวเย็นตอนค่ำอันนี้จะเป็นมื้อสุดท้ายของเราแล้วเย้ ทุกคนฉลองกันดีกว่า ติง หมดแล้วนะคะทุกคนมื้อสุดท้ายของเราเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาชั่งน้ำหนักกันดีกว่าค่ะว่ามันลดหรือเปล่ามาดูกันพรุ่งนี้แต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เบลจะถ่ายน้ำหนักตอนไหนเพราะว่าพรุ่งนี้เบลต้องถ่ายงานตีห้านะคะถ้ามีเวลาจะรีบถ่ายน้ำหนักให้ดูแล้วก็จะมาสรุปให้นะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้มื้อสุดท้ายของเราจบแล้วเรามาชั่งน้ำหนักพรุ่งนี้กันนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราตื่นแล้วนะคะเป็นเวลาประมาณตีสี่ตีห้านะคะทุกคนเพราะเราต้องไปถ่ายงาน โอ้ยดูน้ำหนักยังไงดูให้หน่อยดิ
อ่ะทุกคนเท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะสี่สิบสามหรอ
เท่าไหร่ น้ำหนักไหนสี่สิบจริงเหรอเท่าไหร่วะ
กูกูถ่ายให้แล้วเดี๋ยวเรากลับกัน
เดี๋ยวนะ นี่เริ่มเลย
ไหนไหนไหน
สี่สิบเอ็ดเนี่ย
บ้า หนึ่ง
แล้วทำไมมึงไม่กดหมุนในแอป
เอ้ยมันสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สามทำไมกูมาเป็นสี่สองวะ
กูถูกแล้วไงก็เถียงกับกูนั่นเลยก็ก็มึงวางถูกแล้วไงน้ำหนักลงไปกี่โลน้ำหนักลงไปกี่โล
ไม่ลงสักโล
เนี่ยออกกำลังกายไม่ถูกไงมึงไม่ออก
กูไม่ได้ออกกำลังกายอายุกูไม่
กูกินไก่ไปกู
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อะไรเนี่ยเอ้ยพี่เจ๊มึงมึงก็เท่าเดิมไงมึงชั่งไปก็เท่าเดิมอ่ะ
กูเห็นจากมุมกูสี่สิบสองคือมันเป็นเข็มมันมองยากอะสี่สองแล้วกันลดมาโลนึง
ทุเรศทุเรศทุเรศแบบทำคอนเทนต์แบบทุเรศอันนี้แบบ
กูไปถ่ายงานก่อนเดี๋ยวมาสรุปน้ำหนักอีกที ทำไมตอนนี้มันแบบชั่งแล้วมันดู ง่วงอย่างเงี้ยไม่รู้นะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูอีกทีแล้วกันนะตอนแบบถ่ายงานเสร็จ ค่ะทุกคนก็อันนี้ก็ จากที่เบลชั่งน้ำหนักเมื่อวานนะจริงๆเบลถ่ายรูปจากมือถือนะคะก็เดี๋ยวจะ insert ให้ดูนะเบลน่าจะน้ำหนักประมาณสี่สิบสองนะคะถ้าเทียบกับเข็มนะคะคือยังใช้แบบเข็มอยู่ก็งงมากก็ก่อนหน้านั้นเบลน้ำหนักประมาณสี่สิบ สี่จุดหก ประมาณนี้นะคะ ก็ลดเหลือประมาณ สี่สิบสอง นะคะ อันนั้นเบลใช้เครื่องดิจิตอลวัดนะคะ นั่นแหละถามว่ามันลดไหมเบลว่ามันก็ลดแต่เบลว่าถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็ลดไปด้วยมันน่าจะ work กว่าการทำแบบนี้นะคะ แต่ว่าแบบนี้มันก็เป็นสูตรเร่งรัดจริงๆนะคะเบลรู้สึกว่าเอวเบลก็เล็กลงนะคะ แต่ว่ามันก็แบบมันก็ปวดท้องอะวันแรกเพราะว่าเหมือนร่างกายก่อนหน้านั้นนะเบลไม่ได้กินแบบก็กินเยอะอะพูดตรงๆก็กินเยอะนะคะทุกคนก็แบบอาจจะไม่ชินกับการกินแบบนี้นะคะสองโลภายในสามวันนี่มันเยอะมากนะคะ ทุกคนมันไม่ใช่แบบน้อยๆนะมันเยอะมากนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละเบลไม่ได้ออกกำลังกายนะคะเบลไม่รู้ว่าเออแบบคนอื่นอาจจะทำแล้วออกกำลังกายด้วยแต่เบลไม่ออกเพราะเบลรู้สึกว่ามันแบบไม่ไหวจริงๆนะคะ กลัวแบบตัวเองช็อกเพราะว่าเบลก็ต้องแบบออกไปทำงานออกไปใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้สำหรับคนที่อยากลองนะคะ ก็ถือว่าเบลก็ทำคลิปนี้ได้ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าก็ทำได้สามวันน่ะก็แบบเออดีกว่าครั้งก่อนครั้งก่อนที่ไม่ได้ดูเพราะว่าทำได้ทำไม่ได้นะคะรอบนี้ที่ได้ดูก็เพราะว่าเบลทำได้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เบลนะคะ พูดไม่ชัดด้วยขอโทษทีนะคะ ทุกคนเบลอๆช่วงนี้ บ๊ายบาย